อะไรอีกถักจุยตึ้งแล้วเหรอ อ๋อยังนะ
อันแน่เธอกินที่เราออนไลน์ครับ ผมมาอยู่ที่ราชบุรีนะ ผมมากินข้าวต้มเลือดหมูนะร้านนี้น่ากินมากๆครับ ขอถ่ายคลิปหนึ่งกันแล้วกัน นี่ครับ เป็นร้านข้าวต้มเลือดหมูโจ๊ก อยู่ในตัวเมืองราชบุรีครับ เป็นตลาดซอกเล็กผมไม่รู้ว่าซอยอะไร
ครับหน้าตลาด
แต่ผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะ วันนี้ ผมเคยมาครั้งหนึ่งนะมาขายโจ๊กที่นี่แหละ น่าจะใช่ ตรงนี้เป็นตลาดของราชบุรีนะ ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตรงนี้มีของกินเยอะแยะมากมายเลย ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งกินข้าวต้มรสหมูราชบุรีกันดีกว่านะครับ ดูวิธีการทำ ผมสั่งไปแล้ว นี่ครับ โอ้โห น่ากินมาก น้ำลายไหล <laughs> นะครับคุณลุงคุณลุงทำมานานนะครับเนี่ย
ก็เกือบสี่สิบปีแล้วครับ
โอ้โห นะครับ ได้กินของอร่อยแล้วผมฟลุกไป
ครับผม
มาเจอร้านโดยบังเอิญอีกแล้ว
ครับบางทีลูกค้าก็พูดให้ฟังว่ามาลาลีต้องกินร้านนี้
อ๋อร้านคุณลุงชื่อร้านอะไรครับ
ครับ อ๋อมันไม่มีชื่อร้านครับมันเป็นแผงลอยแหละครับ
อ่า เป็นแผงลอยนะนี่ครับ
ร้านอยู่ซอยถนนก้อนทองครับ
ซอยถนนก้านทอง
ก้อนทองครับ
ก้อนทองอ๋อซอยถนนก้านก้อนทอง
ครับ หน้าตลาดทรัพย์สินครับ
นี่ อ่า โอเคครับ เยี่ยมเลย คลิปนี้ดูน้ำซุปของคุณลุงครับ อ่า โอเค เอาแจ๋วครับ
โต๊ะสองครับลูก
ผมนึกว่ามีโนนึกว่ามีหนมถ้วย คือถ้วยขนมถ้วยนี่คือมาใส่น้ำจิ้มใช่ไหมครับ
เอามาใส่ถ้วยถ้วยถ้วยน้ำจิ้มอยู่ด้านนี้ครับผม
อ๋อโอเค ผมนึกว่าขายขนมถ้วย อ๋อโอเคนี่นี่อ๋อโอเค
อ๋อครับผมครับ
นี่ครับผมนึกว่ามีขนมถ้วยด้วย เห็นในชามเลยงงเลยเห็นเต็มกองเป็นกองเลย
ครับ โต๊ะสองล่างครับ
อ่ะดูดูวิธีการทำของลุงก่อนนี่ ผมอยากดู
ได้ครับ
ไปดูหลังร้านบ้างครับ
ครับผม
นี่ครับ นี่ครับไอ ของหมูเลยน่ากินดี
เดี๋ยว
อ๋อลงอินเทอร์เน็ตนะครับ ใน YouTube ครับ มีคนสนใจ <laughs> อ่ะ ดูก่อน
ครับ
อ๋อครับ แค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้วนะเขาบอก น่าจะอร่อยจริงครับ สี่สิบปีผมคิดว่านานนะ ตอนเล็กๆผมมาลาดลีบ่อยนะแต่ไม่ได้แวะมาเส้นนี้ครับ วันนี้มาก็เลยแวะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู ขอดูใกล้ๆนิดนึง นี่ครับน้ำลายไหล หิวเต็มที่แล้ววันนี้
ครับผม ผมก็ชมน้ำซุปว่าอร่อย
อ๋อ
ลูกครับโต๊ะสุดท้ายของพี่ครับ
อ่าโอเค นี่ผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปนั่งกิน ดูไว้ดูทำให้เสร็จเลย ว่าเขาทำเป็น
ครับผม
ก็คือใส่น้ำซุปนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับเสร็จแล้วครับผม
อ่า โอเค จะไปนั่งรอกินนะครับ กินที่รถออนไลน์อันแน่ตัวนะ
ครับ
วันนี้มากินข้าวที่ร้านลีครับ เวลาอัปเดตให้ดูก่อน เวลาเที่ยงหน่อยๆนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะดีกว่า กินเลย <laughs> ข้าวเปล่าได้ยัง เดี๋ยวบอกก่อนนะคลิปนี้ผมมากับยายนะ
ตบเปี้ยง
<laughs> เดี๋ยวดูยายผม เอายายมาปล่อยแก่หน่อย
ตบเปี้ยง
<laughs> ใครๆคน อันนี้บอกครับ เป็นชวด เป็นยายเป็นชวดนะไม่ใช่แฟนแต่คนอื่นเข้าใจผิดเดี๋ยวสาวๆในคลิปเห็นอาจจะหาผมมีแฟนแล้วไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะ
เมียมันอยู่บ้าน
ฮะ ตบหัวทิ่มเลย
เมียมันอยู่บ้าน
คุณลงมงลงเมีย
เมียมันอยู่บ้านเอาอะไร
<laughs> จะเอาเครื่องปรุง นี่
เอานี่ไงเครื่องปรุงแก
เดี๋ยวผมจะกินแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนอ่ะพี่กินเลย
เดี๋ยวกูกินของกู
อ่ะยายกินเลยเรียกพี่ยายกินเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซดน้ำซดน้ำซุปโชว์หน่อยนะคนที่ตามผมจะได้รู้ว่ามันอร่อย หรือว่าไม่อร่อยแต่ว่าเขาบอกอร่อยแน่ๆครับชิมเลย
ไม่ต้องเติม อืม
โล่งเลยกำลังหิวนี่แจ่มเลยลำลำลำฮะ
ใส่อีกดิ สั่งอีกดิเอาอีกดิ
ฮะ
สั่งเอาอีกดิ
เลี้ยงผมเนี่ย
เออ
เอามีคนเลี้ยงวะ
เอง เออเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
นานๆเลี้ยงทีมาเขาสิบครั้งไม่จะเลี้ยงผมครั้งนี่แหละที่เหลือผมเลี้ยง
เดี๋ยวกูตบ
ออกกล้องหน่อยแล้วเผื่อดัง
ไม่เอาไม่ต้อง
จะได้หาสามีได้เอ้ยหาได้หาแฟนได้
อาย เดี๋ยวกูตบเลย
นี่เป็นสาวโสดรุ่นสุดท้ายครับที่กำลังจะหาไม่ได้แล้วอายุประมาณตกกับห้าสิบ เดี๋ยวต่อยอะเดี๋ยวโดนเตะอะ โทษทีนะนี่เป็นพี่ครับสนิทกันมากก็เลยคุยเล่นกันได้นะเป็นคนอื่นนี้ผมโดนตบหัวทิ่มไปแล้ว อ่ะชิมอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เติมเครื่องปรุงก่อนคือจริงๆผมกินอย่างเดียวก็ได้นะแต่ผมชอบออกเปรี้ยวๆนิดนึงผมว่าเราขอปรุงหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ให้ดูบรรยากาศภายในร้านด้วย ลืมถามราคา ลืมถามราคาอีกแล้ว น่าเสียดายจริงแหมลืมถามราคา
ก็ถามเขาได้
แต่ เดี๋ยวถามราคาให้ด้วยนะบางคนจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ พอใช้ได้ ดีครับ อืม แรมครับ อืมถูกใจเลยงานนี้ เลี้ยงฟรีด้วย เดี๋ยวต้องถามเขาว่าชามเท่าไหร่ผมผมกินก่อนนะเดี๋ยวก่อนหมด เดี๋ยวผมจะไปถามว่าชามเท่าไหร่ นะครับ
อ้าวว่างบ้าง
ถือกล้องถือกล้อง เอากินไปกินไปอ่ะกินให้ดูดิ
โอ้ยว่างบ้างเหรอพูดคนเดียว
ว่าผมฮะ
คนว่างบ้างพูดคนเดียวอ่ะ
บอกแล้วจะมากับผม โทษนะครับอันนี้ชามเท่าไหร่ครับ ชามเท่าไหร่ครับ อ๋อชุดหนึ่งสี่สิบบาทได้คำตอบแล้วครับชุดหนึ่งสี่สิบบาท นี่ครับข้าวกับนี่ก็คือสี่สิบบาทอ่ะกินได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อน
หนูรีบลงเลยนะจะเข้าไปดู
เออ เดี๋ยววันนี้จะไปลงคลิปให้เลยไม่เอาหรอกถ้าคนไม่สวยออกกล้องผมจะไม่ค่อยลงคลิป มองหน้าเอามองหน่อยมองหน่อยจะได้มีคนรู้จักว่ามาชั่วทั้งที
ไม่ต้อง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 
อ่ะผมตั้งกล้องดีกว่า คลิปนี้ถ่ายเองครับปกติจะไม่เอาสาวๆออกกล้องวันนี้ต้องเอาป้าออกคือไม่ใช่สาวนี่เลยเอาออกได้ไงก็เลยเอาป้าออกกล้องหน่อย อ่ะดู
เมียมันอยู่บ้านค่ะ
ฮะอีกทีดิกี่คนนะ
มันเลิกไปแล้วหนึ่งคน
ขอบคุณครับ แต่ตกหัวทิ่มเลย อืม เฮ้ย กล้องมันสูง
ไปเปล่า
ตั้งเอาเตี้ยๆหน่อยตัวมองไม่เห็น
อื้อหือ มึงไปไหนนี่มึงก็ตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ย
นั่งกล้องเนี่ยอายหน่อยนะผมหน้าด้านอยู่
อ๋อเนี่ยมีขนมจีนแบบนั้นด้วยตั้ง
เออไม่เห็น
เออ
น่ากินปะ
เออ
ร้านนี้ก็น่ากินนะให้ดูก่อนขนมจีนตรงนี้อ้าวมีคนเลี้ยงเลยไป
ไปกินดิ
เราต่อด้วยขนมจีนนี่
เออไปไปถ่ายไป
ผมดูถนนเส้นนี้ก่อนถนน
เห็นป่ะ
ก้อนทอง ไม่มีร้านขนมจีนด้วยนะโอ้โหแต่มีที่นั่งยองตรงนู้นนี่ๆหน่อยๆก็ให้ดูไว้ก่อนเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ผมรู้ละผมรู้จักชื่อแล้วเพราะว่าปกติผมมาลาดลีไม่ค่อยได้แวะตรงนี้จะไปแวะ
อืม
ร้านอาหารริมริมคลองอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวผมก็ยายกินข้าวมั้ง
ตั้งถึงว่า
วันนี้เอายายมาโทษทีนะครับอาจจะไม่มีอะไรสวยๆงามอยู่หน้ากล้องก็จะว่ากัน กินไป
เฮ้ยบ้า
ให้เต็มเต็มกล้องไปเลย อ่าไม่กินอ่ะไม่แก้นะยายผมกินไม่ลงครับ เดี๋ยวกินสักพักจะบ้วนน้ำหมากแล้ว
เดี๋ยวออก ออกยูทูบหาอยู่ว่ะ
อัปเดตวันนี้วันที่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าแปดครับอันนี้ทัวร์มากิน ข้าวต้มเลือดหมูที่ถนนก้อนทอง ใกล้ๆตลาดเอ่อราชบุรีตรงข้ามกันเลย ร้อนปะ
ร้อนดิ มันไม่กินร้อนร้อน
อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะแดดไม่ออก ก็เย็นๆนิดนึงแต่ว่ามันอบ
ไปเปล่าสั่งดิ
ไม่เอาอันนี้อร่อย นกเอาไปไหน
เอาขนมจีนไปหรอ
ฮะ
ขนมจีน
กินอ่ะ อร่อยใช้ได้นะนึกว่าอร่อยไหม
อืม
หมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องเติมก็ได้
ไม่ต้องเติมจริงก็อร่อยนะ ร้อนๆเนี่ยขายดีครับที่นี่ ให้ดูว่าขายดีไม่ดีดูชามอ่ะเดี๋ยวดูชามกัน เยอะนะว่า นี่คือชามที่เขาล้างจริงๆถ้าไม่ล้างเนี่ยก็ไม่เยอะหรอกแล้วก็ คือแล้วผมคิดว่าขายขนมถ้วยผมจะสั่งขนมถ้วยหน้ากระแตกเลยแต่คือเขาใส่ไอ้นี่มา ไอ้น้ำปลามาอากี้เลยไม่ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งเลยมัวจะชวนป้าคุย พอป้าที่ไหนมาต้องมา take care ป้ามาดูแลคนแก่นี่เบื่อจริงเลย <laughs> ไม่ได้ใส่น้ำจงน้ำจิ้มเลยครับเดี๋ยวอาจสั่งใหม่อันไว้แล้วก็ถ่ายรูปใหม่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวกินอีกคำหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดคลิปแล้วคนที่มาไม่ถูกนี่ครับที่ผมถ่ายดูตลาดสวนทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จังหวัดราชบุรีครับกินให้นอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์นะ ก็อย่าลืมมากินตามผมก็แล้วกัน แนะนำครับเด็กลาดลีเก่าครับซึ่งเพิ่งจะเคยมาที่นี่น่าจะครั้งแรกนะ น่าจะนะ เคยมาปะล่ะเด็กลาดลีไอ้นี่นี่เด็กโพธโพธาราม
อืม น่าจะผ่าน
อืม โอเคครับไปละคลิปนี้ แล้วเจอกันนะครับเร็วๆนี้ในลาว ดูป้าผมที ประกาศหาคู่ครับสินสอดไม่แพงแถมข้าวสารฟรีด้วย